บอสณวัฒน์ไม่ไหวแล้วนะคะ ปล่อยโฮเลยค่ะ ร้องไห้ชนิดที่ว่าไม่อายใครเลยนะคะ กลางวงสัมภาษณ์สื่อค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของดราม่าการประกวด มิสยูนิเวิร์ส 2025
มีรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดรู้สึกท้อ มันเหมือนถูกแทงตลอดนะ โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผมอโปโลใจ หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ ตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เลือกความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่าจำเป็นต้องเขียน เขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้ น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา ให้ถ่ายรูปกับเจ้าของเรือก็ไม่ถ่าย มันเหนื่อยมาก นี่มีปัญหาที่ภูเก็ตสปอนเซอร์ไม่อยากให้ไป เพราะเขาก็ไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับเราเหมือนกัน ผมก็ต้องลงไปเคลียร์ ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยนะครับ ผมจ่ายเงิน เป็นเงินสดๆ2 ล้านเหรียญผมมีเอกสาร ผมลงทุนอีก100 กว่าล้าน ทรมานผมเหลือเกิน
เขาบอกเลยนะคะว่าเขายินดีที่จะทำให้ทุกอย่างสงบค่ะ แต่ทุกคนนะบีบคั้นเขาตลอดเวลา เขาเข้าใจและเขาขอโทษค่ะ แล้วก็ยอมรับเลยนะคะว่าผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด รู้สึกท้อ
ตึงคอบ่าไหล่ อย่าทน เกสรเฮิร์บช่วยคุณได้ แอดไลน์สั่งได้เลย